สวัสดีครับผม วันนี้มานำเสนอวิธีการแก้ไขนะครับ ที่ปลาช่อนของเรา ลอยหัวตูเย่ตุยไปหลายตัวมากเลยนะครับ10 กว่าตัวนะครับผมปลาช่อนนะครับ วิธีการแก้ไขโดยใช้สิ่งนี้ นั่นคืออะไร เดี๋ยวมีมาเฉลยครับ เรามาดูในตรวจสอบดูในบ่อก่อนนะครับ เห็นไหมครับโอ้โห ปลาช่อนตาย อันนี้ผมจับขึ้นมาข้างบนนะครับ ผมรอบก่อนอาทิตย์ก่อน นู่นยังลอยเต็มขอบบ่ออยู่เลยนะครับ ไหนตัวไหนอีกทางไหน นู่นอยู่กลางบ่อเห็นไหมครับ เป็นอาหารของปลาเล็กปลาน้อยไป โห10 กว่าตัวเลยนะครับ เกือบ20 ตัว วิธีการแก้ไขง่าย ๆนะครับผม นี่ให้ เรานำสิ่งที่มีรสชาติขมนะครับผมพืช ที่มีรสชาติของผม เช่น สะเดา อะไรอีกอะใบ กอฮอเครือกอฮอเขาเรียกอะไรภาษากลาง
บอระเพ็ด
บอระเพ็ด บอระเพ็ดเครือกอฮอผักกระเดานะครับผม นำใบแบบนี้นะครับผมมาโยนใส่ในบ่อนะครับอ้าวใส่ไปเลย เป็นเคล็ดลับนะครับผมภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ อันนี้คือพ่อแนะนำมานะครับ เพราะว่า เจอกันเป็นประจำนะครับผม เหตุการณ์แบบนี้อ้าวเดินไปเลยครับผม วิธีการก็โยนใส่ในบ่อแบบนี้ นี่โยนไปเลยครับผมนำสิ่งอะไรที่มันขมๆนะครับผมรสชาติขมโยนใส่ไปในบ่อนะครับ เพื่อทำให้ แบคทีเรียชนิดนี้ลดน้อยถอยลงนะครับ วิธีการแก้ไขแบบโบราณนะครับ แบบ ดั้งเดิม ที่ เขาแนะนำมา อันนี้คือพ่อแนะนำมานะครับโอ้ตัวใหญ่มากเลยเต็มเลยครับ เห็นไหมครับ ตัวเล็กตัวน้อยตามขอบบ่อ ดูสิครับ เป็นเฉพาะปลาช่อนนะครับ วันนั้นเอาออกหมดแล้วนะตักขึ้นหมดแล้ว ยังเหลืออยู่เอาลองวิธีแก้ไขแบบนี้ดูครับนำผัก สะเดานะครับ ผมใบสะเดาโยนใส่ขอบบ่อไปเรื่อยๆนะครับ จะแก้ไขได้ไหมคง ได้อาจจะ ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าที่บ้านเขาก็ทำมาแล้วนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ นำผักสะเดาหรือผัก ใบที่มันขมๆนะครับ พืชผักที่เราหาได้ตาม ทุ่งนาทั่วไปนะครับ ต้นสะเดาเราก็เอามาจากต้นนี้นะครับผมนี่ครับต้นสะเดาอยู่ทุ่งนาเรา นี่หลังจากโยนไปเรียบร้อยนะครับ ผม ก็จะลอยแบบนี้เป็น เคล็ดลับแนะนำเลยนะครับ ผมปู่ย่าตายายทำมา ตั้งแต่สมัยอดีตกาลเลยนะครับ ผมเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ลองทำดูนะครับ ผม ผักสะเดาใบสะเดานะครับ ผมช่วยในการ รักษา ปลาช่อนนะครับ ผมแบคทีเรียบูมมากนะครับทำให้ปลาช่อนเราเกิด มีปัญหานะครับผมทำให้ปลา ตูเย่ลอยเต็มบ่อเลยนะครับผมตุยลอยเต็มบ่อเลยครับทำไมต้องใช้คำว่าตุยและตูเย่อันนี้ได้มาจากลูกนะครับลูกชายชอบพูดนะครับ ตุยแล้วตูเย่แล้วนะก็เป็นศัพท์อีกชนิดหนึ่งที่แทนคำว่า จุดๆๆนะครับผมเพราะว่าคำนี้มันเป็นคำที่ไม่ดีนะครับ คำที่อาจจะโดนเซ็นเซอร์ได้ อันนี้คือทุ่งนาของเรานะครับเป็นบ่อขนาด ไม่แน่ใจ 1,600 ตารางลูกบาศก์เมตรหรือเปล่าครับ นี่ครับวิธีการแก้ไขโดยนำใบสะเดานะครับผมมาโยนมาใส่ไว้ในบ่อนะครับผมบ่อของเรา นู่นนี่ครับปลาช่อนตัวนั้นตายแบบว่า โอ้เสียดายมากเลยครับผมแต่ก็ทำยังไงได้ แก้ไขไม่ได้แล้วครับผม ป้องกันไม่ได้แล้วแต่เราแก้ไขและป้องกัน <laughs> ไม่ให้เกิดครั้งต่อไปนะครับสิ่งที่เกิดไปแล้วก็ปล่อยให้มันเกิดไปเราก็แก้ไขสิ่งที่ มันยังไม่เกิดต่อไปครับผม นี่ครับผมใบสะเดานะครับผมลองทำตามดูนะครับวิธีการแก้ไข และป้องกันครั้งต่อไป เพื่อจะให้ ปลาช่อนของเราไม่ตายไปเยอะมากกว่านี้นะครับผมโดยการนำ พืชผักสิ่งที่มีรสชาติขมนะครับเช่น บอระเพ็ด ผักสะเดาใบสะเดาอย่างนี้นะครับวางหรือโยนลงไปในบ่อในน้ำนะครับผมเพื่อให้เขาปรับสภาพน้ำ ให้มีรสชาติขมนะครับผม ให้ปรับให้มีสภาพความเป็น กรดด่าง ที่เหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของปลานะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับหลักวิทยาศาสตร์แต่ว่า ปู่ย่าตายายเขาบอกว่าให้โยนสิ่งที่ขมๆลงไปในบ่อนะครับปลาช่อนลอยหัวปลาช่อนตายนะครับผมเป็นเฉพาะปลาช่อนนะครับแต่ถ้าการ ช็อตหรือการเบื่อยาเมาอย่างเงี้ยครับผมยาเมายาเบื่ออาจจะ เกิดจาก ทำให้ปลาหลายชนิดนะครับไม่ใช่เฉพาะปลาช่อนยิ่งปลาตะเพียนเนี่ย อาจจะตายง่าย ตุยง่ายตุยเย่เร็วกว่าปลาช่อนนะครับเพราะปลาช่อนปลาดุกปลาหมอมีอวัยวะในการช่วยหายใจนะครับผม นี่ลองดูครับผม อาจจะช่วยได้ใบสะเดานะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับเคล็ดลับในการทำให้ ปลาเราไม่ตายมากกว่านี้นะครับโดยการนำใบสะเดานะครับผมมา โยนลงในบ่อสิ่งที่ขมๆโยนลงในบ่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม